วันนี้ไปทำวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำในส่วนของใบเตยก่อนนะคะ ใส่น้ำใบเตย 350 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 50 ml ตามด้วยผงวุ้นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันเสร็จแล้ว พักเขาไว้ 5 นาทีค่ะ หลังจาก 5 นาทีผ่านไป เอาเขามาตั้งไฟเลยค่ะ เราก็จะต้มไปจนกว่าจะไม่มีผงวุ้นไม่มีน้ำตาลนะคะ ต้มไปสักพักจะเห็นฟองขึ้นมาแบบนี้ช้อนออกมาให้หมดเลยค่ะ ตักออกมาแบบนี้เลยนะคะ ช้อนออกมาให้หมดเลย หลังจากที่เราเอาฟองออกมาให้หมดแล้วนะคะ เราเช็คเลยค่ะว่าวุ้นของเราได้ที่หรือยัง อันนี้คือได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ หลังจากที่ปิดไฟเทเขาใส่ในภาชนะได้เลยนะคะ หรือจะเป็นแม่พิมพ์แบบไหนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ตอนที่เราเทยังเห็นเป็นฟองอยู่ไหมเห็นไหมคะทุกคน แบบนั้นเราก็จะตักเขาขึ้นมาเลยค่ะ เอาออกมาให้หมดเลยนะ หลังจากที่ทำแบบนี้เสร็จแล้วพักให้เขาเย็นค่ะ แล้วเราไปทำในส่วนของกะทิกันค่ะ ใส่กะทิลงไป 250 ml ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 50 ml เกลือประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นเกลือไทยลดปริมาณลงหน่อยนะคะ เพราะว่าเกลือที่อินเดียเขาไม่เค็มค่ะ เราก็เลยใส่เยอะหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักเขาไว้ 5 นาที หลังจาก 5 นาทีผ่านไปนะคะ เปิดไฟเลยค่ะ ต้มไปจนกว่าจะไม่มี แล้วเราก็จะคนเขาให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ค่อยๆคนไปแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่มะพร้าวอ่อนกันเลยค่ะ มะพร้าวอ่อนนั้นแล้วแต่เราเลยค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย แล้วแต่เราเลยนะคะ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับอัตราส่วนของมะพร้าวอ่อนนะคะ คนไปค่ะ แล้วเราก็จะต้มไปจนกว่าน้ำตาลและผงวุ้นของเราจะละลายเลยนะคะ ค่อยๆต้มไปแบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะทุกคน รู้สึกว่าจะมีฟองนะคะ ตักออกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเทวุ้นกะทิของเราลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย เขาก็จะแยกชั้นสวยมากเลยค่ะทุกคน เกลี่ยๆให้เท่าๆกันนะคะ เห็นฟองตักออกค่ะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะพักให้เขาเย็นนะคะ เย็นสนิทเลยค่ะ หลังจากที่เขาเย็นสนิทนะคะ เขาก็จะเซตตัวได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แยกชั้นสวยแบบนี้เลย หลังจากที่ได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นกันค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่แล้วแต่เราเลยค่ะ ทำแบบที่เราชอบกันนะคะ หรือว่าจะใส่ในพิมพ์ที่เป็นถ้วยหรือเป็นดอกไม้ก็ได้ค่ะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ สำหรับใครที่อยากลองเอาสูตรนี้ไปทำทาน ลองเอาไปทำทานกันได้ค่ะ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนก็ได้ถ้าเกิดไม่ชอบความหวานระดับนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ